อยากเริ่มทำออนไลน์เริ่มจากตรงไหนดี แบบที่หนึ่งนายหน้า เพราะมันเริ่มต้นจากชีวิตประจำวันได้ คุณมีแก้วน้ำคุณถ่ายแก้วน้ำไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องทำอะไร ถ่ายแก้วน้ำลงได้ ตอนเช้าๆ คุณทำข้าวกล่องให้ลูกไปโรงเรียน คุณก็ถ่ายวิดีโอตัวเองกำลังทำข้าวกล่อง แล้วกอเร็วๆ Affiliate กล่องที่ใส่ข้าวให้ลูกได้ คือมันเริ่มต้นจากชีวิตประจำวันได้อะหมวดที่สองเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นสายสร้างตัวตนแล้วกัน มันมีทั้งคุณอยากเป็นดาราปะล่ะ หรืออีกทางหนึ่งเขาเรียกว่า influ หรืออีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า เค โอ แอล เหมือนดาราแต่เป็นดาราออนไลน์ สายนี้ไม่ต้องขายสินค้าก็ได้ ไม่ต้องขายความรู้ก็ได้ แล้วขายอะไรครู ขายหน้าตาไง ขายความ unique บางอย่าง ขายความมีสไตล์ ขายความรูปสวย ขายความเป็นตัวเอง feel ดาราเลย กลุ่มที่สองคือคนที่เป็นสายขายสินค้า ขายสินค้าทำไมสร้างตัวตน เช่นเจ้าของแบรนด์จุดๆๆทำไมเขาออกมาสร้างตัวตนน่ะ เพราะพอคนรู้จักเขาก็รู้จักสินค้าเขา หรือพอคนรู้จักสินค้าเขาแล้วไปรู้จักเจ้าของด้วยก็เป็นการเอื้อกัน อันนั้นเขาเรียกว่า ซี อี โอ branding แต่มันคืออยู่ที่ position ว่าคุณจะ position ตัวเองเป็น ซี อี โอ branding เลยคือเจ้าของแบรนด์ หรือคุณจะเป็น influ เลย ฉันเป็นนักรีวิว ฉันเป็นนักทำคลิป นึกออกปะคือมันเลือกได้ อ่ะกับอีกสายหนึ่งสำหรับนิดหน่อยคือสายความรู้ อันนี้คือของนิดหน่อย สายความรู้คืออะไร คือการสร้างตัวตนให้คุณมีความเชี่ยวชาญบางอย่าง คนตาหน้าเลยว่าโอเคคุณนิดหน่อยสอนออนไลน์ คลิปของเราทั้งหมดก็จะเป็นความรู้ทั้งหมด ไลฟ์สไตล์จะน้อยมาก แต่ถ้าเป็นแบบแรกคือไลฟ์สไตล์ทั้งหมดความรู้จะน้อยมาก มันคนละ feel ถ้าทำสินค้าแล้วไม่สร้างแบรนด์ตัวตนได้ไหมได้ แต่ค่าการตลาดจะสูงโคตรๆเพราะคุณต้องไปจ้างดาราถือ ต้องจ้าง influ ค่าการตลาดจะสูงมาก แต่ถ้าคุณจ้างด้วยแล้วคุณถือเองด้วย perfect เจ้าตลาดเขาทำแบบนี้ถ้าคุณสังเกตจำไว้คนจะเชื่อมกับคนก่อนเสมอ สินค้าเรื่องรอง คนต้องจำหน้าคุณได้ คุณต้องมีประโยชน์อะไรกับเขาบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่คนเชื่อมกับคน